องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นผู้นำการสร้างมืออาชีพเพื่อพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนผลิตบัณฑิตและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพและสาขาจำเพาะ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการองค์กรการวิจัยการบริการวิชาการและการจัดการเรียนการสอนจัดการเรียนรู้แบบ ไฮเฟล็ก ด้วยระบบการเรียนแบบ onsite ออนไลน์และ on demand ผลิตงานวิจัยนวัตกรรมและผลงานสร้างสรรค์เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติส่งเสริมบุคลากรและนักศึกษาพัฒนาทักษะด้าน soft skill ให้เกิดคุณลักษณะและสมรรถนะทางวิชาชีพมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชุมชนท้องถิ่นภายใต้กระบวนการวิศวกรสังคม องคมนตรีเป็นประธานมอบชุดนักเรียนเบอร์ห้าแก่กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานมอบชุดนักเรียนเบอร์ห้าที่โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระบรมราชูปถัมภ์เขตทวีวัฒนาภายใต้โครงการสนับสนุนชุดนักเรียนเบอร์ห้าซึ่งเป็นหนึ่งในสิบโครงการที่กระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อ สิบ โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชัน ที่ผ่านมาได้มอบชุดนักเรียนเบอร์ห้าให้กับโรงเรียนในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์แล้ว เจ็ดสิบห้า แห่งโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งและมอบให้กับกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ สิบห้า แห่งรวม เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด ชุดนักเรียนเบอร์ห้ามีคุณสมบัติประหยัดไฟฟ้าใส่สบายไม่ต้องรีด โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์พร้อมเยี่ยมชมห้องเรียนสีเขียว Green Learning Room แหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมผ่านสื่อเทคโนโลยีทันสมัยกระตุ้นให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่าและมีประสิทธิภาพ องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการรวมใจพักรักป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการรวมใจพักรักป่าเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดขึ้นเพื่อสร้างความสมดุลแก่ระบบนิเวศและเพิ่มประชากรสัตว์ป่าในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน มีกิจกรรมปล่อยสัตว์ป่าเก้าชนิดคืนสู่ธรรมชาติอาทิไก่ป่าตุ้มหูขาวไก่ฟ้าพญาลอเป็ดแดงนกกระทาทุ่งเม่นใหญ่และเต่าเหลืองซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับการเพาะเลี้ยงอนุบาลและเป็นสัตว์ป่าของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดินที่ผ่านการตรวจคัดเลือกสายพันธุ์แล้วและกิจกรรมการทำโป่งเทียม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเป็นผืนป่าราบต่ำแห่งสุดท้ายของไทยครอบคลุมพื้นที่กว่า หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่มีความหลากหลายทางชีวภาพมีระบบนิเวศป่าไม้เหมาะกับการอยู่อาศัยของสัตว์ป่าทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดลำห้วยและแม่น้ำลำธาร จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ